สวัสดีครับ ผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ก็มีป้ายเขาบอกดักสาร ซอกจางนะครับ ก็ เป็นคล้ายๆสินค้าของดีเมืองซอกจาง นี่อยู่ที่เมืองกายแบกนะครับ ก็เป็นที่จอดรถของ เมืองจางก็จะมีสินค้าโอท็อปหลายอย่างนะครับ ของทางใต้ Vietnam นะครับ ใต้เมืองโฮจิมินห์ซิตี้ นะก็มีวันนี้จะพามาดู หมูยอกับแหนมนะครับ ของอร่อยที่คนไทยชอบ ผมเข้าใจว่าสองคำนี้เนี่ยเราน่าจะได้ผลมาจากทาง Vietnam นะครับ แต่ว่าเข้ามาเป็นหลายระลอกนะครับ น่าจะมีเป็นแบบเป็นร้อยปีหรือว่ามากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็จะมีแหนมให้หลายแบบนะครับ เป็นแหนมนะฮะ เป็นแหนมเป็นหมูยอหลายแบบ เดี๋ยวมา รีวิวกันนะครับ ร้านนี้ก็จะมีขายมีทั้งแบบเป็นแหนมส้มแบบแหนมอะไรเงี้ย แต่ว่าแหนมทางใต้ของ Vietnam เนี่ยหลายอันเนี่ยก็จะเป็นแบบเข้มข้นนะฮะ อันนี้คือคล้ายๆประมาณ ไม่เหมือนกับแหนมตุ้มอ่ะ แต่ว่าเห็นใหญ่ๆเงี้ยแกะไปก็คล้ายๆเกือบจะเป็นแหนมตุ้มนะครับ เพราะมันชิ้นเล็กนิดเดียวนะฮะ อันนี้จะเป็นพวกยออะไรเงี้ยนะครับ ก็ มีหลายเจ้าหลายแบบหลายสไตล์มากว่าเลือกเอามารีวิวนะครับ ให้ชมกัน ว่าของ Vietnam เป็นยังไง โดยมากหมูยอ กับแหนมนี่จะทำทานกันเยอะทำกันเยอะแต่ทาง ภาคกลางลงมาจนถึงภาคใต้นะฮะ ภาคเหนือก็มีแต่ไม่เยอะเท่านะไม่เยอะเท่า แล้วก็ ที่ ต่างกันอย่างหนึ่งก็คือทางภาคกลางเนี่ยนี่เขามีตัวอย่างให้ชิมด้วยฮะทางภาคกลางเนี่ยเขาจะเป็น แหนมที่รสออกหวานนะครับทางคนไทยอย่าไปทานเลยครับ ถ้าทางภาคกลางแถวเวสดานังอะไรอย่างนี้หวานมาก แม้ทางภาคใต้หลายที่ก็จะออกหวาน อันนี้มาดู อันนี้เรียกจ้าเหลือนะครับจ้าหลัวจ้าหลัวนะฮะจ้าหลัว อันนี้เป็นจ้าหลัวแบบ การนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านน่าจะการนะ ผมไม่แน่ใจคำอ่าน อันนี้ ต้องขออภัย เป็นจ้าหลัวก็คือเป็นหมูยอหนังนั่นเองนะครับ สังเกตก็คือว่าหมูยอหนังของ Vietnam จะต่างจากของเมืองไทยอย่างหนึ่งก็คือว่า หมูยอหนัง Vietnam เนี่ย เขา ใส่หนังเยอะมากนะครับ ใส่หนังเยอะมาก ลักษณะอย่างนี้ถ้าเอาไปนึ่งหรือไปทอดเนี่ย นะฮะให้มันโดนความร้อนนะมันกินได้สองแบบ คือหนึ่งเนี่ยกินอย่างเงี้ยมันก็จะหนึบๆกรอบๆเนี่ยใช้มีด ให้ดูนะครับ อีกแบบก็คือให้มันโดนความร้อนตรงนี้มันจะหยุ่นนุ่มๆเหนียวๆนะฮะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เขาใส่หนังเยอะเยอะกว่าเมืองไทยนะบางที่เนี่ยใส่หนังเยอะกว่าอันนี้ด้วยซ้ำไปเยอะมากๆนะฮะ นี่ก็กัด ให้ดูนะครับ ผมก็เดินทางก็มีแต่มีดนะครับไม่มีช้อนส้อมไม่มีอะไรพกนี้ไปที่ เมืองเกาหลานนะฮะเมืองเกาหลานก็นั่งพักที่โรงแรมนะ นี่ครับเนี่ย เสร็จแล้วก็อันนี้มาดูอีกอันนี้เป็นแหนมนะครับ แหนมในภาษาเวียดมีใช้หลายอย่างทั้งห่อของกินของอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างมากแต่มันมีแหนมอย่างหนึ่งที่ความหมายเดียวกับ แหนมเมืองไทยซึ่งมันทำให้ น่าคิดว่ามา ทีนี้หมูยอแหนมของ Vietnam ก็มีอีกลักษณะอย่างอันนี้ทางใต้จะออกมาเปรี้ยวนะฮะ อันนี้ ถ้ากินดิบไม่ค่อยอร่อยนะต้อง เอาไปทำอย่างอื่นนะนี่ความเห็นผมนะแต่ว่าของเขาจะมี ซอยหนังหมูเป็นเส้นเล็กๆนะครับเป็นเส้นเล็กครับในแหนม Vietnam แล้วก็ละเอียดยิบเลยนะฮะ อันนี้ก็รีวิวมาให้ชมนะครับ ของแหนมและหมูยอของ Vietnam นะอันนี้แบบต้นตำรับจริงๆหมูยอหนัง Vietnam นะ ก็มีบางอย่างก็ใส่เหมือนก็ใส่แฮมไปด้วยใส่อะไรเงี้ยของหมูยอนะครับก็ ลองทานดูครับตามตลาดสดมีขายทุกแห่งครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ